สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้ลุงอิดก็จะมา เล่าให้ฟังอีกนะครับว่า ลุงอิดมี เหรียญที่ทรงคุณค่านะครับ จะมาเล่าให้ฟังนะครับจะมีเหรียญยี่สิบบาท เหรียญสิบบาทแล้วก็เหรียญ กาญจนาภิเษกนะครับ อันนี้คือลักษณะของเหรียญยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ก็เหรียญสิบบาททั่วๆไปนะฮะ ที่เก็บสะสมเอาไว้ นะครับ แล้วก็ เหรียญ กาญจนาภิเษกนะครับนะฮะ ครับมาดูเหรียญเหรียญประเภทแรกนะครับจะเป็นเหรียญ ยี่สิบบาทนะครับ เนี่ย เราจะงายให้ดูนะครับยี่สิบบาท นะครับ ยี่สิบบาทไว้ตรงนี้ นะ ยี่สิบบาทใน วาระต่างๆนะครับที่ ลุงอิดไปเจอแล้วก็สะสมมาไว้นะครับ นะฮะ อ่ะนะครับ อันนี้คือยี่สิบบาทนะครับ เห็นไหม ยี่สิบบาทไม้จิ้มฟันอยู่ไหน ใช้ไม้จิ้มฟัน นะครับอันนี้เป็น ยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวนะ ยี่สิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับ อันนี้จะเป็น ยี่สิบบาท ร้อยปีการสาธารณสุขไทยนะครับ อันนี้เป็น ยี่สิบบาท อาเซียนนะครับ อันนี้เป็นยี่สิบบาทอ่ะไม่ถนัดเอามาแบบนี้ดีกว่า นะครับ อันนี้ยี่สิบบาท วันพระบรมราชสมภพนะครับ อันนี้ ยี่สิบบาท นะครับ ของ อา ราชินีนะครับรัชกาลที่เก้า อันนี้ยี่สิบบาทเช่นกันนะครับแต่เป็นของสำนักงาน ตรวจเงินแผ่นดินนะครับ นะฮะ ส่วนนี้ยี่สิบบาทนะครับของ อา รางวัลนะครับวิทยาศาสตร์ นะครับดินเพื่อมนุษยธรรมนะครับอ่ะ จะเล่าให้ฟังแต่ละเหรียญไป สำหรับเหรียญยี่สิบบาทนะครับอันนี้เป็น เหรียญยี่สิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราพระองค์ท่านจะ เป็นรูปไทยนะครับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ พูดเป็นภาษาบ้านๆเราก็แล้วกันนะครับ เป็นรูปถ่ายหน้าตรงนะครับท่านสวมแว่น เขียนรัชกาลที่เก้านะครับ ชื่อพระองค์ท่านยาวเหยียดไปนะฮะ นี่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ของ เฉลิมฉลอง กาญจนาภิเษกห้าสิบปีนะครับยี่สิบบาท อันนี้ก็เขียนว่าเฉลิมฉลองไป นะครับ ระบุเลยนะครับ ของแท้ต้องเก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ อันนี้ลุงอิดได้มา รู้สึกว่า จะด้วยความบังเอิญหรือเปล่านะ ในวาระ ตอน ไปอยู่กรุงเทพด้วยฮะช่วงนั้น นะครับ ยังจำไม่ได้แล้วนานแล้วนะครับ อ่าที่เกี่ยวกับตัว นะครับอ่าคืออันนี้เป็นของรัชกาลที่หกนะครับ เหรียญยี่สิบบาทนะฮะ พระบาทสมเด็จ พระปก พระประเมน มหาวชิราวุธรัชกาลที่หกนะครับ ด้านหลังร้อยปี การสาธารณสุขไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ รู้สึกว่า ผมไม่ได้ทำงานเลยนะช่วงนั้น แต่ว่าผมไป บรรยายเกี่ยวกับ บรรยายหรือประชุมน่าจะประชุมนะฮะเกี่ยวกับ การสาธารณสุขเนี่ยฮะก็เลยได้รับเหรียญนี้มานะครับ นะฮะ นะครับ คือคือเมื่อก่อนผมทำงานอยู่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะฮะ เป็นนักวิชาการสาธารณสุขแต่ว่า ได้รักษาการหัวหน้ากลุ่มงานบริหารนะครับช่วงนั้น พอ จบด็อกเตอร์ตอนอายุสี่สิบห้าปีนะฮะ ผมลาออกแล้วก็ไปสอนหนังสือของมหาลัย เอกชนนะครับแล้วก็ได้ไปรู้สึกไปประชุม ร่วมสาธารณสุขของ คณบดีคณะสาธารณสุข สี่ห้ามหาลัยนะครับช่วงนั้นนะฮะ ก็เลย ได้รับเหรียญนี้มานะครับ อันนี้นะครับ เป็นเหรียญของยี่สิบบาทของพระองค์ท่านพระราชินีนะครับ ลุงอิดก็ เอ่อ รู้สึกว่า ช่วงนี้ผมไป สอนหนังสืออยู่กรุงเทพนะฮะ ก็เลย ได้รับเหรียญนี้มาจาก ไปประชุมวิชาการเช่นกันนะครับของ คณบดีคณะสาธารณสุขนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับนะฮะ ก็ อันนี้ เป็นการประชุมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ ผมไม่ได้ไปร่วมประชุมกับเขานะแต่ว่า รู้สึกว่าเหรียญนี้ จะ ได้มาตอนตอนยุคอาเซียนกำลังเฟื่องฟูนะครับเพราะว่า ช่วงนั้น มหาลัยจะต้อง คือเน้นในเรื่องของเรื่อง อมี หลักสูตรที่จะต้อง เน้นให้ คือพูดง่ายๆเนาะ มีหลักสูตรของ ของอาเซียนมามาร่วมด้วยประมาณนี้นะฮะ ก็ จำจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ก็คร่าวๆนะครับ ส่วนนี้เราการที่เก้าเช่นกันนะครับ ก็อันนี้โอ้ ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับเพื่อนนะครับมี เพื่อนเป็นด็อกเตอร์เช่นกันนะครับเขาทำงานอยู่สำนักงาน ตรวจเงินแผ่นดินนะครับ เขาให้ของที่ระลึกมานะฮะ นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตอนนั้นผม ผมได้รับหลังจากนั้นนะครับไปรู้จักกัน ตอนสอนหนังสืออยู่กรุงเทพนะฮะ เพื่อนให้มา ส่วนนี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับ รางวัล นักวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้ยี่สิบบาทเช่นกัน นะฮะ ไป ประชุมเกี่ยวกับ สัปดาห์วิทยาศาสตร์อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าช่วงนั้นจะ เป็นคณบดีคณะสาธารณสุข นะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ ของรัชกาลที่เจ็ดนะครับ การที่เจ็ดเนี่ย รู้สึกว่าผมจะ ตอน ไปสอนหนังสือเช่นกันนะเป็น อ๋อ เพื่อนให้มาครับด็อกเตอร์ ท่านอยู่กรุงเทพนะครับท่าน บอกว่าเออ เขาชอบเรียกผมตุงครับด็อกเตอร์ตุงว่างั้นแล้วก็เลย ให้มาเป็นที่ระลึกนะครับ อันนี้คือ ยี่สิบบาทนะครับที่ลุงอิดมีทั้งหมด หกเจ็ดเหรียญนะครับ ก็เก็บสะสมเอาไว้นะฮะ นะครับอันนี้ อ่ะ เราผ่านไป อันนี้คือ เอ่อ นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนี้เป็น เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ รู้สึกว่าอันนี้จะ แม่บ้านได้มานะครับ ภรรยาผมนะ สองเหรียญนี้นะครับ อันนี้เป็น วันเด็กแห่งชาตินะครับอ๋อ ภรรยาผมเป็นผู้ในการโรงเรียนนะครับ เขาได้มาก็เลย มาเก็บสะสมไว้ผมเลยเก็บไว้ให้ อันนี้เช่นเดียวกัน เป็น เหรียญกาญจนาภิเษกเช่นเดียวกันนะครับ สองเหรียญนี้นะฮะ นะครับ ทีนี้ มาดู เอาแยกเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกก่อนนะครับ เดี๋ยวเหรียญสิบค่อยค่อยค่อยว่ากันนะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเนี่ย มีทั้งหมดสิบเหรียญนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เหรียญสิบนะฮะ เหรียญห้า เหรียญสองบาท เหรียญหนึ่งบาท เหรียญ ห้าสิบสตางค์ นะครับ รู้สึกเหรียญ นะเหรียญ สองบาทจะมีเหรียญหนึ่งบาทมีสองเหรียญนะ อาจจะไปปนอยู่กับ ในถุงหนึ่งบาทนะครับ นะ เหรียญห้าสิบตังค์ยี่สิบห้าตังค์เหรียญ สองสตางค์หนึ่งสตางค์เนี่ย นะครับ อันนี้ ผมได้มาอย่างไงนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง รู้สึกว่า เพื่อนนะฮะเพื่อน เพื่อนส่งมาให้นะครับ เพื่อนส่งมาให้เนื่องจาก เพื่อนคนนี้เพื่อนรักกันนะครับส่งมาให้นะครับ ก็บอกว่า อยากให้มีเห็นว่าเราชอบสะสมนะครับ นะครับ แล้วก็เหรียญบาทหนึ่งที่เคยเล่าให้ฟังว่า ได้รับทอนนะครับ ทอนจากแม่ค้านะครับส่วนอันนี้ทั้งชุดมันเนี่ยนะครับ ผม เอ่อเพื่อนเพื่อนส่งมาให้นะครับ นะฮะ ตอนสมัยทำงานเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆก็ เป็นด็อกเตอร์ทางด้านสาธารณสุขนะครับก็ทางด้านบริหารด้วย ก็ช่วยเหลือเพื่อนได้ เยอะนะครับเกี่ยวกับทั้งเรื่องการ บริหารงานเอ่ยงานวิชาการแล้วก็ เกี่ยวกับ การทำงานต่างๆ ถ้าเพื่อนฝูงมีปัญหาก็จะมักจะ มาสอบถามแล้วก็มาปรึกษา เพื่อนก็เลย ให้นะครับ เขาบอกไปเช่ามาผมก็ไม่รู้ว่าเช่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ให้มานะครับนี่ เราถึงที่ไปที่มานะครับ ต่อไปนะฮะ ที่ไปที่มาอีกนะครับ ของเหรียญสิบเหรียญสิบเนี่ย มีที่ไปที่มา ไม่มากมายนะครับเพียงแต่ว่า เหรียญสิบนะครับ เหรียญสิบของในหลวงรัชกาลเก้าเนี่ย ผมเจอเมื่อไหร่เนี่ยผมจะเก็บนะครับ แม้แต่ ภรรยาผมเป็น ผู้ในการโรงพยาบาลให้ผู้ในการโรงเรียนนะครับ ได้รับการทอนกันอะไรผมก็จะบอกเหรียญดีไหม ถ้าเหรียญของคือเหรียญเก่านะครับผมจะบอกเหรียญดีเหรียญดีเก็บ นะ <laughs> ผมก็จะเก็บนะครับจนภรรยาผมจะรู้เลยว่าถ้ามีเงินตังเหรียญเนี่ยไม่ได้นะครับเหรียญดี เขาจะหาว่าผมนี่เก็บเหรียญดีไปสมดนะครับ ก็มีอยู่หลายเหรียญนะครับแต่ว่าเหรียญที่ ผมเก็บมา ที่ ผมจะหวงมากก็จะมี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า อย่างนี้ นะครับ สามสิบเจ็ดก็มีนะนะครับเดี๋ยวผมจะหา สองพันห้าร้อย นี่ห้าสิบห้านี่ฮะเนี่ย มีราคานะครับ ก็คำว่ามีราคาเนี่ยนะก็ ไม่ใช่ว่า เยอะแยะอะไรมากมายนะครับเพียงว่าอนาคตเนี่ย มีราคาอาจจะ หลัก พันอะไรประมาณนี้นะครับไม่ถึงกับหลักหมื่นหลักอะไรนะครับ หลักร้อยหลักพันอะไรประมาณนี้นะผมเก็บสะสม แล้วก็ปี สองพันห้าร้อย สามสิบสาม นะครับเดี๋ยวจะหา สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ให้ดู ซึ่งเนี่ยห้าห้าอีกแล้วนะครับ สามสามนี่ห้าห้าอีกนะครับ ห้าห้าตอนนี้ผมเก็บไว้ได้เยอะนะครับ ก็ประมาณห้าหกเหรียญก็แล้วกันนะ นะครับ รู้สึกเหรียญ รุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่ ที่เก้าน่าจะเป็น ไม่ หกศูนย์ก็หกหนึ่งเนี่ยนี่ก็มีราคาเหมือนกัน นะครับแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับ นี่สามสองนะครับสามสอง ก็มี หลายพศนะครับแต่ผมจะ คือผมเก็บหมดนะครับถ้าเจอผมเก็บหมดนะ บังเอิญไปโดน ปุ่มอะไรไม่รู้ <laughs> นี่นะครับสาม เดี๋ยวหาสามสามให้ จริงๆเขาเล่นกันก็สามสามสี่ศูนย์ สี่หนึ่งอะไรประมาณห้าห้าอย่างเงี้ย นะครับ นี่สามหกสามเจ็ดนะครับ ห้าสี่ ก็แล้วแต่แล้วแต่จำนวนการผลิตนะครับผลิตมากผลิตน้อยอะไรประมาณนั้น นะครับ สามสอง สามสองมีสองเหรียญ ห้าห้าโอ้ห้ามีเยอะนะครับ สี่เจ็ด เอ๊ะผมอาจจะจำสับสนนะฮะ สามสามนี่เป็นเหรียญเหรียญห้าหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ สามสามนี่เหรียญห้านะครับสับสนกันโทษทีนะครับ ส่วนปีหกศูนย์กับหกหนึ่งเนี่ย ปีท้ายๆนะผมเก็บไว้ ได้สองเหรียญนะฮะ นะครับ นี่ครับ อ่ะ ให้ดู ดู อันนี้ก่อนนะครับ นี่ฮะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ซึ่งเป็นปีอ่า คือพูดง่ายๆท้ายๆแล้วนะครับ แต่ท้ายแล้ว นะครับ แต่ท้ายที่ผลิตนะฮะ นะครับนี่ครับ ศูนย์หนึ่งเหรียญ นะครับ หกศูนย์เช่นกันนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ส่วนห้าห้าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหรียญห้าห้าผมมีหกเหรียญนะครับนี่ฮะ ส่วน สามสองนี่ มีสองเหรียญ นะครับ นะฮะนี่ฮะ คือเหรียญเหรียญที่ผมกล่าวมาเนี่ย อนาคตจะเป็นเหรียญที่อ่าคือพูดง่ายๆมีค่ามี มีราคาในหลัก พันหลักหมื่นไปเลยนะครับก็เลย มานำเรียนให้ให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ คือคนที่เขาเล่นเหรียญเนี่ยเขาจะรู้นะครับว่าเหรียญอะไร มียังไงนะครับเนื้อเกินบ้างนะครับหรือว่าเหรียญไหนที่อย่างเช่น เหรียญสิบเนี่ยสมมุตินะครับ ทางซ้ายทางขวาเนี่ยพูดง่ายๆนะครับอ่ะผมจะยกตัวอย่างให้ดู อ่าอันนี้ยกตัวอย่างนะ ฝั่งนี้ก็ก้อยฝั่งนี้ก็ก้อยอย่างนี้ฮะ หรือฝั่งนี้เป็นหัวนะครับอย่างเงี้ย ฝั่งนี้หัวพอพลิกมาฝั่งนี้ก็ยังหัวอีกเนี่ยมีราคาเยอะเลยนะครับ สำหรับใครที่มีนะครับ สำหรับลุงอิดเองก็ คือไม่ไม่มีถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าสะสมปีพศที่ เก่าๆเอาไว้นะครับ นี่ฮะ อันนี้คือเหรียญสิบเล่าที่ไปที่มา พวกนี้ไม่มี ใครให้หรือในวาระอะไรนะครับเพียงแต่ว่า ลุงอิดสะสมเองนะครับ จากการทอนหรือจากการไปซื้อของแล้วแม่ค้าทอนมาอะไรประมาณนี้ลุงอิดก็เก็บไว้ นะครับ ครับอันนี้คือ ที่ไปที่มาของ เหรียญ ต่างๆที่ลุงอิดได้เก็บสะสมไว้นะครับทั้งจาก เพื่อนให้ หรือว่าวาระที่ไปประชุมร่วมอะไรต่างๆนะครับ นะฮะแล้วก็ ทางภรรยาหรือแม่บ้านนี่เก็บไว้ให้บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เลยมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ไปที่มาของเหรียญ ต่างๆนะครับ ส่วนอะไรที่จะมีค่าเท่าไหร่ กี่พันกี่หมื่นอะไรต่างๆนี่เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยลุงอิดจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ